สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel mew nif นะคะ ก็เสียงอาจจะแปลกๆแล้วเนาะเพราะว่าถ่ายคลิปตอนเพิ่งตื่นนะคะ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ถ่ายคลิปตอนเพิ่งตื่นเนาะ <laughs> โอเคก็เราจะไม่พูดเยอะนะคะ ไปสุ่มกาชาอันนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูของแล้วเราค่อย เอิ่มค่อยไปกดรับบัตรเนาะ โอเคก็อันนี้นะคะมันจะเป็นเมคอัพที่ return ไหมเนาะ ก็แต่ว่าเรามาไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งอะที่เลิกเล่นไปนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะที่ return เนาะ โอเคก็คือตาแบบ น่ารักมาก แต่ว่าอันที่สองอะคือมันคุ้นๆป่ะทุกคน <laughs> มันเหมือนเพิ่งอยู่ในกาชาไม่กี่เดือนที่แล้วที่มันเป็นหลายๆสีหน่อยอะเนาะ อ่ะก็ ปากก็อันนี้น่ารักดีนะคะ อันอื่นก็แปลกๆไปนิด คิ้วมันมองไม่เห็นนะ อันนี้มันแบบ <laughs> แอบตลกนิดนึงเนาะ หรือว่าเราต้องใส่ตาที่มันเป็นแบบไม่ขยิบตาไม่รู้นะคะ มันจะได้ไม่แปลก คืออันเนี้ยมันเหมือนแก้มแดงแท้มากเลย คือถ้ามันขยับได้นะจะแบบ โอ้โห รักเชอรี่แบบอยากได้มาก โอเคก็ เดี๋ยวเราไปรับบัตรกาชากันเลยนะคะ เน็ตก็จะกากนิดนึงเนาะ โอเคก็เดี๋ยวข้ามไปตอนรับเลยแล้วกันนะคะ รับบัตรกาชามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะสุ่มเป็นกาชาเซอร์ต่ออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนไปรับบัตรกาชาของ stage สามมาเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้ เฮ้ย เชอรี่มันตกใจอะ <laughs> ได้ตาอันที่แอบนินทาไว้ด้วยนะคะ แต่ก็น่ารักดีเนาะ <laughs> เหมือนแบบเชอรี่แกล้งอะเออ แต่ก็น่ารักดีนะคะ ขอบคุณเชอรี่ที่ให้ตามาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชาเซอร์สองใบกันเลยนะคะ คือแบบอยากได้ชุดสีชมพูมาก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 เชอรี่ขอได้ไหม ขอ อะไรเนี่ย เหมือนแบบขัดใจนิดนึงว่าคือ อยากได้ชุดสีชมพูให้ชุดสีฟ้าคืออะไร แต่ก็น่ารักดีเนาะ โอเค เหลืออีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ยัง อ้าว มันได้ใบเดียวเหรอ <laughs> โอเค stage สามมันได้ใบเดียวเหรอ แล้วทำไมเมื่อวานเหมือนแบบ ใช้ตัวแทนแล้วมันได้สองใบเลย เออ ช่างมันนะคะ ก็ใบเดียวก็ใบเดียวเนาะ อ่า โอเค เราอาจจะเข้าใจผิดนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันเนาะ stage สามมันได้ใบเดียวนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเหมือนได้สองใบเลย โอเค งงนะคะ ก็ ใครได้อะไรจากกาชาก็อย่าลืมมาเม้นบอกนะคะ กาชายามเช้าเนาะ <laughs> ความจริงมันก็มาตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อวานนะคะ แต่ว่าเราก็อยู่ไม่ถึงนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของที่ได้วันนี้กันนะคะ ก็เป็นตาสีฟ้ากับชุดสีฟ้าฟ้าเขียวๆเนาะ ก็มีความแบบเอามาให้ใส่คู่กันป่ะเนี่ยเชอรี่ คือแบบมีความเข้ากันอยู่เด้อ ผมเอาเป็นของมันไหม มันจะได้แบบนี่นะคะดู มัน <laughs> ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เนาะผมทรงเนี้ยเวลาใส่กับชุดนี้นะคะ คิดว่ามันควรจะเป็นทรงอื่นมากกว่า โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนทรงผมให้น้องนิดนึงนะคะ หรือมันไม่เข้าเพราะตาทุกคน <laughs> ใดๆก็คืองง เอิ่ม อันนี้ดีกว่าเนาะ คือแบบชอบผมทรงนี้มากเลยนะคะ ใส่กี่รอบก็ยังไม่เบื่อ แล้วก็ทรงเนี้ยแบบชอบมาก โอเคแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวขอแบบถืออะไรนิดนึงเนาะ มันจะได้ดูมีความ อ่ะ แบบนี้ละกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ก็อวตารก็แอดรหัสกันมาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้ในคลิปนี้แหละเนาะ ไปละ บ๊ายบาย ให้รับแอดก็เมนเกนนะคะ